เอาละครับกลับสวัสดีผู้ชมด้วยผมบอยทีวีวันนี้เกม กูลืมชื่อแล้วแต่ว่าก็เป็นเกมที่เราจำลองการที่แบบเราเป็นถุงมือธานอสเนี่ยครับที่เราต้องไปเก็บ พวกหินต่างๆเนี่ยผู้ชมหินแบบ Time Stone Space Stone อย่างเงี้ยผู้ชมเพื่อผ่านสิ่งขีดขวางพวกเนี้ยผู้ชม ผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพนะแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เห็นภาพก็ไปเล่นกันที่ใช่ไหม ข้าคือธานอสอุ้ยการเดินแบบอิสระผู้ชมอิสระ เดินผ่านได้ไหมผู้ชมไม่เก็บได้ไหมเอ้ยเก็บไปเถอะ Time Stone หยุดเวลาได้ไหมผู้ชม มันไม่เชิงว่าหยุดเวลาแต่มันคือทำให้เวลาช้าลงอ่ะSpace Stone ทำอะไรได้ขยายพื้นที่เหรอก็ดีอยู่ใช่ไหม เส้นชัยนี่คืออะไรผู้ชม เฮ้ยดีดนิ้วการดีดนิ้วนี่เอง แค่นี้เหรอด่านต่อไปโอเค ให้เราเลือกเหรอผู้ชมหรือให้เราเลือกเหรอ ผมเอาเป็น Time Stone แล้วกันเพื่อหยุดเวลา แน่เจ้านะไม่มีทางเร็วเท่าข้า Reality Stone เปลี่ยนแปลงความเป็นจริง โอเค เอ้าลบอันนี้หายไปเหรอเฮ้ยแม่งเจ๋ง เฮ้ยดีดนิ้ว มีการอัพด้วยแต่ว่ามันต้องดูโฆษณาเมื่อกี้กูโดนหลอกกูโดนหลอกดูไปแล้วผู้ชมไป โอเคให้เราเลือกเหรอว่าเราจะเลือกอะไรผมเอาเป็น Time Stone อีกนั่นแหละผู้ชม Time Stone ดีที่สุด การหยุดเวลามันไม่มีใครชนะ เมื่อกี้ผมจะเลือก Reality Stone แต่ผมเผลอไปเอาเม็ดเขียวเนี่ยผู้ชมโอเคเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เอา ลบแค่นั้นเองเนี่ยนะกูเปลี่ยนกลับได้ไหมเนี่ย แม่งยากชิบหาย จุ๊บจุ๊บหลบหนีโอเคหลบหลีกแทรกซึมอันนี้เนี่ย power stone ทำอะไรได้ฮะดีทำลายเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยนี่อย่างเฟี้ยวเลย ต้องค่อยๆไปใช่ไหมเมื่อกี้กูเลือดร้อนเกินไปใช่ไหมเอ้ย ทำลายทำลายทำลายให้หมดคิดว่าเก่งอ๋อแล้วก็ ดีดนิ้วดีดนิ้วตามเลยใช่ไหมเผื่อมันจะไปเก่ง กูยังพูดไม่เสร็จเลยใช่ไหม ด่านต่อไปเราจะเลือกเลยดีผู้ชมผมขอเลือกเป็นSpace Stone แล้วกันขยายพื้นที่นะ ต่อไปก็เอามาใช่ไหมเอา Power Stone มีมึงมาใช่ไหม ทำลายทิ้ง ฮะ คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเป็นสิ่งขีดขวางแล้วเก่งเหรอฮะ จะโหดแค่ไหนกันเชียววะฮะจะสู้ Power Stone กูได้ไหมวะใช่ไหมแล้วก็ดีดนิ้ว ผมสามารถเปลี่ยน skin ได้ไหมผู้ชมผมเบื่อ skin นี้แล้วอะแม่งต้องใช้เงินจริงซื้อใช่ไหม แต่ก็ช่างไปเถอะนี่มันคือหินอะไรนี่ Milestone ชึบ หินใช่ไหมวะเฮ้ย สามารถเหาะเหินบนอากาศได้ใช่ไหม แต่กูก็ยังตายเหมือนเดิม โอเคต่อไปผมจะเอาอะไรดีเว้ยแม่งกูจะเกือบตกน้ำใช่ไหมผมเอาไป Space Stone อีกแล้วกันขยายพื้นที่ เฮ้ยดีดนิ้ว ด่านต่อไปผมจะเลือกเป็น ชาร์ปโซแล้วกัน หยุดเวลาไม่มีพลังไหนที่ดีเท่ากับหยุดเวลาท่านผู้ชมที่จริงมันไม่เชิงว่าหยุดเวลาหรอกแต่มันเป็นการ slow เวลา การทำให้เวลานี้มันช้าลงแต่ว่า ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันใช่ไหมผมเลือกเป็นอะไรดีSpace Stone แล้วกันขยายพื้นที่ Rally Stone เปลี่ยนความเป็นจริงถึงแม้จะเปลี่ยนได้แค่ไม่กี่อันก็เถอะใช่ไหม มี3อันคงไปได้ไกลขึ้นดีดนิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย มันมีทุกอันเลยใช่ปะเนี่ย ใช่ใช่ถ้าเลือกดีๆนี่ได้ คือแบบเต็มถุงมือเลยนะใช่ไหม เอาเป็นSpace Stone แล้วก็อะไรดีวะ Rally Stone โอเคได้แล้ว Rally Stone แล้วก็ ทำไงให้มันได้วะ กูเอาอะไรดีวะ Space Stone แล้วกันกูมี Space Stone อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่มันคือ Power Stone กูเพิ่งเห็นโอ้ยแม่ง่าย ผมเอาเป็นอะไรดี ก็มีกูจะคิดมากเลยวะ เฮ้ย ชิลเลยวะเนี่ย เฮ้ย หินใหม่เหรอผู้ชม เฮ้ย ดีดนิ้วแล้วก็หายไปเลยเฮ้ยดีดนิ้วแล้วก็หายไปเลยนี่มันหินนี่มันโกง หินนี่มันโกงจริงๆเลยผู้ชม เฮ้ยดีดนิ้ว โป้ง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 เอาละครับก็สมควรแก่เวลาแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ ถ้าใครไม่กดไลค์กูจะไปดีดนิ้วถึงบ้าน